สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมนะวันนี้ก็มีรถเก๋งไซส์เล็กนะครับผมนะเรียกว่าราคาสบายกระเป๋ามากนะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมด้านหลังผมนี่เลยนะเป็นเจ้า MAZDA สอง ครับ หนึ่งจุดสาม นะครับปี สองพันยี่สิบ นะรุ่นย่อยน่าจะเป็นตัว E นะคันนี้นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะใครสนใจใครหาอยู่นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันแปดร้อย บาท ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เช่นเดิมนะแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทนะส่งมอบรถยนต์ได้ทั่วไทยรวมถึงส่งเจ้าหน้าที่ไปทำเอกสารให้ด้วยอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับ Perfect ได้มาดูตัวรถกันดีกว่าครับเชิญเลยนะครับผมนะด้านหน้านี่ก็จะเป็น gen ใหม่เรียบร้อยนะตอนนี้เป็นโฉมที่เรียกว่า New MAZDA สอง เรียบร้อยนะครับผมนะโฉมนี้เริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับป้ายทะเบียนปัจจุบันเนี่ยเป็นชลบุรีนะแต่พอ รับมอบไปเนี่ยหรือส่งมอบไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับผมนะกระจังหน้าเป็นโฉมใหม่กันชนหน้าโฉมใหม่เรียบร้อยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนะคันนี้นี่หล่อๆเลยนะ ไฟเลี้ยวอยู่ในโครมเรียบร้อยนะครับ อ่าช่องล่างของกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ จัดไปเลยล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมนะขอบ สิบห้า นิ้วก็คือตรงเดิมตรงรุ่นไซส์เดิมนะครับผมนะยางปี ยี่สิบสองก็ใหม่มากๆเราเปลี่ยนให้เลยนะครับฟรีๆตัวนี้เพราะเดิมมาเนี่ยเขาเป็นล้อกระทะมานะครับไฟเลี้ยวมีที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคันนี้บอกเลยรถสวยเดิมทั้งคันนะครับใหม่มากราคาหลังหักส่วนลดแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทรับประกันได้สูงสุดนะของทาง Perfect หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลหรืออยากได้เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจเสริมสองปี สองหมื่น โลก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับผมนะมาดูด้านในกันบ้างนะครับผมคันนี้เป็นเบาะ ผ้านะ สีดำนะครับดีไซน์ในตัวรถก็เป็นสีดำนะลายเส้นสายนี่เขาสวยงามมากช่องแอร์ก็จะเป็นกลมนะ นี่ช่องแอร์ตรงกลางฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ ลายเส้นตรงๆนะสวยงามสวยงามนะครับรอยอาร์คเดิมๆนะกระดูกงูเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะนะไม่มีเชื่อมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ นี่ประตูเดิมๆนะน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะนะครับผมนะสวยงามสวยงามสวยงามเลยคันนี้นะครับคันนี้ได้เป็นตัวสปอร์ตนะเป็นตัวห้าประตูนะครับผมนะ ใน ด้านในครับ สวยงามสะอาดรถใหม่มากนะครับผมรถใหม่มากเลยคันนี้นะฮะ ล้อแม็กเนี่ยเดิมๆเข้ามาเป็นล้อกระทะไงเราเลยจัดให้เลยจัดเต็มนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะคันนี้นะฮะ ด้านท้ายเป็นยังไงนะครับผมก็สวยงามตามสไตล์ MAZDA สองนะครับผมนะก็เป็นรถเก๋งไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับผมนะ คุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายก็ใช้ได้นะเบาะแถวสองพับได้นะครับผมเก็บสัมภาระขนของได้สบายๆนะครับผมนะ ที่พับก็อยู่ตรงนี้พับชุบ พับเข้าไปปับเรียบเลยนะครับผมนะ นี่ด้านล่างก็จะเป็น ช่องเก็บเครื่องมือนะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกไปเดี๋ยวเราจัดการให้ นะครับนี่รอย อ่ายาแนวนะสีไข่แบบนี้นะครับเดิมๆซีลกันน้ำนี่ด้านนี้เดิมๆนะครับผมด้านล่างเดิมๆสีไข่แบบนี้สวยงามคันนี้สวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะฮะ ไปดูออปชันด้านในกันดีกว่าครับเชิญครับอ่าด้านในครับกระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยปรับไฟฟ้านะแต่พับน่าจะต้องใช้ใช้พับมืออยู่นะตัวนี้นะผมกระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งครับรองรับคำสั่งเสียงรองรับ A ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เรียบร้อยนะฮะกุญแจเป็น keyless ปุ่ม Push Start มีมาให้นะครับผมนะ ปัดน้ำฝนหน้าหลังจากด้านซ้ายได้เลยนะครับเลขไมล์กันบ้าง สี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับผมนะก็ถือว่าใช้งานมาไม่ได้เยอะเลย นะครับผมนะวิ่งมาน้อยมากๆนะฮะภายในสะอาดเหมือนใหม่บอกเลยว่าเหมือนใหม่มากๆนะครับผมนะ นี่ต้องเก็บของ พวกคู่มือยังอยู่อยู่เลยนะ สวยงามใหม่โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกโหมดสปอร์ตกับธรรมดานะครับอย่างเช่นเดิมนะครับ Mazda ในเจนนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้ามาดีกว่าว่ารถสวยเดิมทั้งคันจริงไหมนะครับผมนะเชิญครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะฮะ คานหน้าซุ้มโช้คต่างๆนะครับเดิมสนิท นะครับห้องเครื่องสะอาดมากๆนะครับสติ๊กเกอร์บางจุดนะจากโรงงานยังอยู่ครบอยู่เลย นะครับผมใหม่กว่านี้ก็ต้องไปป้ายแดงนะครับคุณพี่นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เหมือนเดิมนะครับผมใครหา Mazda ตัวนี้อยู่นะครับลองแวะเข้ามาดูก่อนได้เพราะรถใหม่มากจริงแล้วก็สวยมากจริงนะครับผมนะยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม